ถั่วงอก เอ้ยไม่ใช่ถั่วงอก เออเหมือนถั่วงอกจริงๆอ่ะ ผักบุ้งวันที่สามนะคะ หลังจากที่เราปิดไว้ในที่ทึบๆ ทึบแสง เอาอะไรทับไว้ ก็คือเอากระบะของมันนี่แหละอีกอันนึงทับไว้ เพราะว่ามันพอดีกัน ต้นอ้วนๆอ่ะ อ้วนดีจัง แล้วเราก็เอามาไว้ข้างนอกได้แล้ว เอามาฉีดน้ำให้ฉ่ำๆแล้วก็ไว้ข้างนอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขามีกลิ่นใช่ไหม คือพี่สโนเอาใส่ไว้แล้วน้ำคือ เอาไว้ในห้องน้ำอ่ะ มันไม่โดนแดด มันก็จะมีกลิ่น พี่สโนก็เอาน้ำราดราดอะค่ะ เอาน้ำล้างๆ แล้วก็เทประมาณสักสามสี่น้ำ กลิ่นมันก็จะหายนะคะ ไม่งั้นมันจะเน่านะคะ มันคือกลิ่นเน่าอ่ะ แต่ต้นมันก็ยังไม่มีปัญหานะคะ เพราะบางทีมันอยู่ในที่ชื้นๆ ไม่ได้โดนแดด เหมือนเหมือนมันอับอะค่ะ เหมือนเราซักเสื้อผ้า พูดถึงซักเสื้อผ้าลืมเลย ปั่นผ้าไว้หลายวันแล้วนะลืม เออเหมือนเราแช่ผ้าไว้โดยที่ยังไม่ซักสักทีอะไรอย่างเงี้ย สามสี่วันอ่ะมันก็จะมีกลิ่นอับๆเน่าๆอ่ะเนาะ เอาน้ำล้างได้เลยค่ะ ค่อยๆเอาน้ำล้างให้มันแบบเจิงๆนองๆ แล้วก็เอาไอ้เนี่ยค่ะ กระบะของเขาอ่ะอีกอันนึงคือทับไว้แล้วก็เทรินออก น้ำมันก็จะออก เหมือนเราล้างอะค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถไปล้างอะไรได้เยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวรากมันหัก